เจริญพรพี่ปรางพี่เจี๊ยบแล้วก็คุณนัทเนาะ เราจะเริ่มกันแล้วเนาะวันนี้ พร้อมนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อันธัมมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพกนมกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ไปเราพูดถึงพระสูตรชื่อว่า มหาสุญญตสูตรนะที่ สองนะครับ ใจความ เป็นดังนี้นะครับ โอเค มหาสุญญตสูตรที่สอง ดูก่อนอานนท์ก็เหล่าสาวกย่อมเรียกร้องศาสดาด้วยความเป็นข้าศึก ไม่ใช่เรียกร้องด้วยความเป็นมิตรอย่างไร ดูก่อนอานนท์ศาสดาในพระธรรมวินัยนี้ เป็นผู้อนุเคราะห์แสวงประโยชน์เกื้อกูลอาศัยความเอ็นดูแสดงธรรมแก่สาวกทั้งหลาย นี่เพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่พวกเธอ นี่เพื่อความสุขแก่พวกเธอเหล่าสาวกของพระศาสดานั้นไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยโสตสดับ ไม่ตั้งจิตรับรู้ และประพฤติหลีกเลี่ยงคำสอนของพระศาสดา ดูก่อนอานนท์อย่างนี้แล เหล่าสาวกชื่อว่าเรียกร้องศาสดาด้วยความเป็นข้าศึก ไม่ใช่เรียกร้องด้วยความเป็นมิตร ดูก่อนอานนท์ก็เหล่าสาวกย่อมเรียกร้องศาสดาด้วยความเป็นมิตรไม่ใช่เรียกร้องด้วยความเป็นข้าศึกอย่างไร ดูก่อนอานนท์ศาสดาใน ธรรมวินัยนี้เป็นผู้อนุเคราะห์แสวงประโยชน์เกื้อกูลด้วยความเอ็นดูแสดงธรรมแก่สาวกทั้งหลายว่านี่เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่เธอทั้งหลายนี่เป็นความสุขแก่พวกเธอเหล่าสาวกของศาสดานั้นย่อมฟังด้วยดีเงี่ยโสตสดับ ตั้งจิตรับรู้ไม่ประพฤติหลีกเลี่ยงคำสอนของพระศาสดาดูก่อนอานนท์อย่างนี้แลเหล่าสาวกชื่อว่าเรียกร้องศาสดาด้วยความเป็นมิตรไม่ใช่เรียกร้องด้วยความเป็นข้าศึก ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นแล พวกเธอจงเรียกร้องเราด้วยความเป็นมิตรอย่าเรียกร้องเราด้วยความเป็นข้าศึก ข้อนั้นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่พวกเธอตลอดกาลนานดูก่อนอานนท์เราจะไม่ประคับประคองพวกเธอเหมือนช่างหม้อประคับประคองภาชนะดินดิบที่ยังดิบดิบอยู่ เราจะข่มแล้วจึงบอกจะ ยกย่องแล้วจึงบอกผู้ใดมีแก่นสาร ผู้นั้นจะตั้งอยู่ พระศาสดาได้ตรัสภาษิตนี้แล้วพระอานนท์จึงชื่นชมยินดีพระศาสดา ภาษิตของพระผู้มีพระภาคแล จบนะก็คือ เนื้อหาเนี้ยกล่าวถึงว่าการที่สาวกเรียกร้องให้พระศาสดาสั่งสอนนะพระองค์ก็มีจิตใจอนุเคราะห์แหละ แต่ถ้าไม่สนใจฟัง ไม่ตั้งใจฟังไม่รับรู้และไม่นำไปปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ ก็ชื่อว่าหลีกเลี่ยง พระองค์เนาะก็มองพระองค์เป็นข้าศึกแหละไม่ได้เรียกร้องพระองค์ด้วยฐานะเป็นมิตร คือไม่ได้ปฏิบัติต่อพระองค์ไม่ได้พูดถึงพระองค์ในฐานะเป็นมิตร ก็คือความที่จะเป็นประโยชน์จากคำสอนพระองค์ก็จะไม่มี ในส่วนของสาวกที่ตั้งใจฟังธรรมะ ตั้งใจประพฤติปฏิบัติเนาะ โดยที่พระองค์เนี่ย ก็เป็นผู้ที่ สั่งสอนสาวกเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขถ้าเราตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติก็ จะได้ชื่อว่าเรียกร้องพระองค์นะเรียกพระองค์ในฐานะที่เป็นมิตร ไม่ได้ร้องพระองค์ในฐานะเป็นข้าศึกก็คือ มันคือการที่เรากล่าวถึงพระองค์ในฐานะที่เป็นมิตร ทีนี้พระองค์เองก็ ใช้ความเป็นมิตรเนี่ยนะในฐานะเป็นมิตรเนี่ยก็แนะนำพร่ำสอนเราตักเตือนเราบอกกล่าวเรา นะครับ ไม่แบบ เรียกว่าไม่ค่อย ไม่ใช้คำว่า ไม่เกรงอกเกรงใจอ่ะ อาจจะแบบ ไม่ได้เห็นแก่กิเลสเราแต่ เห็นแก่ประโยชน์เกื้อกูลเป็นหลักนะก็ เหมือนช่างหม้อที่ทุบดินแล้วทุบดินอีกทุบดินแล้วทุบดินอีกกว่าจะ กลายเป็นภาชนะได้เนาะ สำหรับคนที่ มีแก่นสารนะก็คือมีสาระมีธรรมะมี หลักในใจเนาะก็สามารถตั้งอยู่ได้ก็สามารถรับคำสั่งสอนได้แล้วก็เข้าถึงธรรมได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับพอฟังถึงตรงนี้เนี่ยแต่ละท่านนึกถึงอะไรเกี่ยวกับพระศาสดาหรืออยากพูดอะไรเพิ่มเติม ก็เรียนเชิญครับเจริญพร ฮัลโหล มีอะไรจะถามไหมเห็นหน้าแบบนิ่งๆอยู่อ่ะพี่เจี๊ยบเชิญเนี่ย
อันนี้ก็คือเข้าใจว่าถ้าเกิดฟังแบบมีสติกับแบบฟังแบบไม่มีสติอะค่ะถ้าเราฟังแบบมีสติอะ
อืม
ก็เหมือนกับให้เกียรติพระพุทธเจ้าแต่ถ้าฟังแบบไม่มีสติอะเหมือนกับว่าฟังไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ได้สนใจพระพุทธเจ้าประมาณนั้นค่ะ
อืม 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 อ๋อสาธุสาธุก็คือสนใจฟังไม่สนใจฟังมีสติไม่มีสติก็มีผลต่อ ชีวิตของเขาด้วยเนาะครับก็ถ้าฟังก็มีประโยชน์ ไม่ถ้าไม่ฟังหรือไม่ตั้งใจฟังก็จะมีประโยชน์โอเคครับ อภิปรางเชิญนะ
อ๋อพอได้ยินหลวงพี่พูดนั่นแหละค่ะเหมือนสรุปมาแล้วว่ามันได้ประโยชน์ การที่เราได้ฟังเราก็ได้ประโยชน์ถ้าเราไม่ได้ฟังเราก็ไม่ได้ประโยชน์เงี้ยค่ะ อืม
อือฮึอือฮึ
มองเห็นตรงค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับคุณนัทเชิญ
อาจจะเพิ่มว่าถ้าฟังแล้วไปปฏิบัติหรือว่าไปทำตามอะไรเงี้ยนะครับถือว่า
อืม
จะมีประโยชน์อะไรที่มากขึ้นครับถ้าฟังแล้วไม่ได้ทำหรือว่าแค่ รับรู้แล้วผ่านไปก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเงี้ยครับ หมายว่าต้องทำด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม สาธุสาธุนะครับเราถึงต้องมีการปฏิบัติธรรมยามเช้า <laughs> โอเคก็คือเป็นการ ฝึกฝนตัวเองให้มีสติมีสมาธิมีปัญญาเนาะแล้วก็ในชีวิตจริงหรือว่าในภาคปฏิบัติ ในส่วนอื่นๆนะเราก็จะได้ฝึกฝนเหมือนกันเราได้พัฒนาตัวเองเหมือนกันนะครับ ก็ เรียนเชิญนะครับ ที่จะปฏิบัติธรรมกันเช้าวันนี้ครับ เดี๋ยวตั้งนาฬิกาเดี๋ยว พนมมือขึ้นครับ ทังโนปุญญาภาคัง สัพพะสัตตานังเทมะ ข้าพเจ้า ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ ขอจงได้ อนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญไว้แล้วนี้ สัตว์ทั้งหลายที่มีความทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลายที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปด้วยกัน ทุกท่าน ทุกคนทุกตนเถิด ขอทุกท่านมีความสุขเจริญพร สิวครับ